อุ๊ย คู่นี้โป๊ะอีกละ ฝ่ายหญิงตามเชียร์ฝ่ายชายตอกย้ำสัมพันธ์ ถือเป็นนักแสดงหนุ่มมาแรงที่มีครบทั้งความหล่อ ออร่า และความสามารถทางการแสดง สำหรับหนุ่มริววชิรวิชญ์หรือไตรฉัตรจากละครมาตาลดา เรียกว่านาทีนี้โดนจับตามองทั้งเรื่องงานและเรื่องความรัก หลังล่าสุดแฟนๆจับตาความสัมพันธ์กับความรักต่างช่อง กับนางเอกสาวตูต้นตะวันจาก จี เอ็ม เอ็ม ที วี หลังก่อนหน้านี้มีชาวเน็ตเห็นทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆ แถมยังมีแฟนๆนำภาพของทั้งสองคนมาเทียบและจับผิดกันหลายภาพ เช่น ภาพที่ใส่เสื้อเหมือนกัน ภาพที่นั่งโซฟาที่เดียวกัน หรือวันก่อนยิ่งตอกย้ำความสัมพันธ์ เพราะทั้งคู่ควงกันไปดูคอนเสิร์ต สองหนุ่มชานยอนและเซฮุน เอ็กโซ ด้วยกันหมาดๆ และล่าสุดของล่าสุดในงาน เจ็ดแปดเก้า Survival The Final หนุ่มริวและเพื่อนๆ อดีตสมาชิกวง นายบายนาย ได้มีโอกาสขึ้นเวทีโชว์ในครั้งนี้ ปรากฏว่าแฟนคลับจับผิดภาพ เห็นสาวตู้และพี่ชายไปร่วมดูโชว์ด้วย จนโดนแซวว่าไปให้กำลังใจหนุ่มริวด้วยหรือเปล่าเอ่ย งานนี้ทำเอาแฟนๆ แอบลุ้น ตกลงว่ายังไงกันแน่ เอาเป็นว่าจะเป็นอะไรกันต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาบอกเองค่ะ